เด็กเด็กจ้าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ เด็กเด็กจ้าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ ก็จะได้ใจความเรื่องเอ่ย เด็กเด็กจ้าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ เด็กเด็กจ้าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ ก็จะได้ใจความเรื่องเอ่ย วันนี้ครูพี่เบนจะร้องเพลง ลิงจอมซนให้เด็กๆฟังนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานกัน ไปฟังกันเลย เจียกเจียกเจียก ฉันเป็นลิงขนยาว ตาฉันขาวแต่ก้นสีแดง อยู่กันเป็นฝูง ชอบเล่นอะไรแพงๆ พวกเรามีแรงเล่นกันทั้งวัน ปีนป่ายเถาวัลย์ ตายไปนู่นไปนี่ วิ่งกันเร็วรี่ กระโดดด้วยกัน หาผลละไม้หลายชิ้นหลายพัน เก็บกันทุกวัน กินกันเพลิดเพลิน ฉันเกิดมาเป็นลิง ผู้คนเรียกลิงจอมซน ลิงเอ้ยลิงแสนคน ตายไปมาจนตามไม่ทัน เจียกเจียกเจียก ฉันเป็นลิงขนยาว ตาฉันขาวแต่ก้นสีแดง อยู่กันเป็นฝูง ชอบเล่นอะไรแพงๆ พวกเรามีแรงเล่นกันทั้งวัน ปีนป่ายเถาวัลย์ ตายไปนู่นไปนี่ พวกวิ่งกันเร็วรี่ กระโดดด้วยกัน หาผลละไม้หลายชิ้นหลายพัน เก็บกันทุกวัน กินกันเพลิดเพลิน ฉันเกิดมาเป็นลิง ผู้คนเรียกลิงจอมซน ลิงเอ้ยลิงแสนคน ตายไปมาจนตามไม่ทัน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อยู่กับครูพี่เบนนะคะ วันนี้ครูพี่เบนจะมาเล่านิทานเรื่อง ปิงปิงไม่ซนอีกแล้วเด็กๆไปฟังกันเลยว่า นิทานเรื่องปิงปิงไม่ซนอีกแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ฟังในเรื่องกันเลยค่ะ น้าพาเนเน่มาหา ปิงปิงวิ่งมา รีบสวัสดี ปิงปิงถามเนเน่ว่า วันนี้จะเล่นอะไรดี เล่นขายของกันไหม เนเน่ตอบไปว่า ได้เลยเพื่อนซี เด็กๆว่าปิงปิงกับเนเน่จะเล่นขายอะไรกันคะ อ่า ไปฟังกันเลย เนเน่ขายขนมนะ แล้วปิงปิงล่ะ ขายอะไร ปิงปิงขายชาแก้วใหญ่ ชงชาต้องใช้น้ำร้อนด้วยนี่ อ่า เด็กๆว่าการเอาน้ำร้อนมาเล่นจริง ตอนที่ผู้ใหญ่ไม่อยู่ควรเอามาเล่นไหมคะ อืม ไม่ควรเอามาเล่นเนาะ อืม ดูกันว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงนะคะ ว่าปิงปิงกับเนเน่จะเล่นอะไรกัน น้ำร้อนนั้นอันตราย เนเน่โวยวาย ระวังให้ดี อาจหกอาจรถรวกได้ ปิงปิงเปลี่ยนใจขายนมหลากสี อ่า ขายนมหลากสีนะคะ เด็กๆชอบกินกันไหมนมหลากสี อ่า ปิงปิงถามเนเน่ว่า ปีนภูเขาใหญ่กันไหม ตู้เสื้อผ้าไง ปีนป่ายแบบนี้ ลิ้นชักต้องดึงออกมา เดเหยียบซ้ายก้าวขวาเนเน่ลองสิ อืม เด็กๆไม่ควรทำตามนะคะ ไปฟังกันต่อเลยว่า ปิงปิงกับเนเน่จะทำยังไงต่อไป เนเน่ตอบปิงปิงไปว่า ไม่เอา มันอันตราย ตู้ใบย้ายใหญ่ ล้มทับพอดี ไปเล่นไต่เชือกสนามดีกว่า ปิงปิงตามมา เล่นกันตรงนี้ แล้วปิงปิงก็ตามไปเล่นกับเนเน่นะคะ ที่สนาม ปิงปิงเล่นจะเหนื่อยนะคะ เด็กๆทุกคน อ่า ไปฟังกันต่อเลยกว่า เหนื่อยแล้ว อยากเล่นซ่อนหา ไปซ่อนก่อนนะ เธอหาดีๆ เนเน่ นับเลขหลับตา ปิงปิงวิ่งหาที่ซ่อนเร็วรี่ เด็กๆคิดว่าปิงปิงจะไปเล่นซ่อนหาตรงไหนเอ่ย อ๋อ ใต้ต้นไม้หรือเปล่านะ อ่า ตามภาพเลยค่ะ อยู่ในเครื่องซักผ้าแน่ๆ ปิงปิงปีนเข้าในเครื่องซักผ้า รอเนเน่หา นั่งแอบในนี้ ปิงปิงง่วงนอนหลับตา เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า นอนหลับคอกฟี่ เด็กๆไปเล่นซ่อนหาแล้วเคยแอบหลับไหมคะ อ่า หลับใช่ไหมเดี๋ยวหลับใช่ไหมคะ หลับใช่ไหม เนเน่เดินหาจนทั่วในบ้านนอกรั้วไม่เห็นจะมีปิงปิงเลย เนเน่จึงรีบวิ่งไปบอกแม่นะ ให้ช่วยตามหาปิงปิงเพื่อนซี อ่าเด็กๆว่า ทุกคนจะหาปิงปิงเจอไหมคะ เพราะปิงปิงไปเล่นซ่อนหาตรงไหนอ่าไปเล่นซ่อนหาตรง ไปเล่นซ่อนหาอยู่ใน เอ่ออะไรนะ เครื่องซักผ้าอ่าใช่แล้วเครื่องซักผ้า ทุกคนส่งเสียงร้องหา ปิงปิงขานมา แม่หนูอยู่ตรงนี้ หนูนอนหลับตอนไหนไม่รู้ พอลองลุกดู หนูติดอยู่ในนี้ ทุกคนว่าปิงปิงจะออกได้ไหมปิงปิงติดอยู่ในเครื่องซักผ้า ทุกคนตกใจมากเลยนะ ใช่ไหมเด็กๆเด็กๆจะไปอยู่ในเครื่องซักผ้าไหมคะ อ่า ไม่ไปอยู่เนาะเดี๋ยวมันจะติดมันปิงปิง อ่า ฟังกันต่อเลยค่ะ แม่นะช่วยออกมาได้ ปิงปิงร้องไห้กอดแม่ทันที ทั้งสองเลิกซนนั่งอ่านนิทานเบิกบาน ปิงปิงและเนเน่พูดพร้อมกันว่า สนุกจังวันนี้อ่าจบแล้วค่ะ เด็กๆคิดว่า นิทานเรื่องปิงปิงไม่ซนอีกแล้ว มีตัวละครอยู่กี่คนคะ อ่า กี่คนคะ เด็กๆว่ามีกี่คนหรอคะอ่าใช่แล้วสี่คนใช่ไหม ใครบ้างเอ่ย คนที่หนึ่งชื่ออะไรคะ ชื่อ อืม อ๋อ ปิงปิงอืมคนที่สองล่ะคะ อ่า ชื่อเนเน่ คนที่สามเอ่ย คนที่สามล่ะ อ่า คนที่สามคือแม่ของปิงปิง อ่า ใครตอบได้คะ คนสุดท้ายแล้วคนที่สี่อ่า แม่ของเนเน่ก็เด็กๆว่า ปิงปิงซนเหมือนเพลงที่คุณครูร้องให้ฟัง เพลงอะไรที่คุณครูพี่เบนร้องให้ฟังก่อนที่จะเล่านิทาน อ่า ลิงจอมซนใช่ไหม อ่า ซนเหมือนกันเลย อันนี้นิทานไม่ซนแต่เนื้อเพลงที่เอามาซนนะคะ ลิงซนนั่นเอง ขอบคุณค่ะ ไว้พบกันโอกาสหน้านะคะเด็กๆ